สวัสดีค่ะ มาเลิกงานแล้วมาทำกับข้าวเย็นให้อ้วนกินดีกว่า
ใส่น้ำตาลไปนิดนึง ไม่มีไข่นะคะ ใส่แป้งมันไปนิดนึงค่ะ แล้วก็ น้ำมันหอย ไปสักหนึ่ง แล้วก็ใส่พริกป่น แล้วก็ใส่ ผงมาม่านะ ใส่ไปครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งเราจะไปใส่ในเฟรนช์ฟรายนะคะ มือล้างแล้วนะ นี่ แล้วเราก็หมักไว้ แป๊บนึง อันนี้เรามาทำแป้งกันนะคะ แป้งสาลี แป้งมัน
แป้งข้าวเจ้า
พอแล้วเอาไว้ทำขนม ใส่ผงฟูไปหน่อยนึง ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่ก็ได้ ถ้าเราไม่ใส่ผงฟูเราก็ชุบแค่แป้งเฉยๆแล้วก็ไปทอดเลยเบกกิ้งโซดานะคะนิดหน่อย ใครจะใส่ไข่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่มาดามไม่ได้ใส่นะคะเพราะไข่ไม่มี ไข่อยู่บนบ้าน แป้งข้าวโพดหายาก อันนี้แป้งมัน คิดอะไรไม่ออกบอกแป้งมันค่ะ แล้วก็ ใช้แป้งมันก็ได้แป้งข้าวเจ้าก็ได้แป้งอะไรก็ได้ แป้งใดๆก็ได้
แต่แป้งมันจะกรอบกว่านะคะ
หมักไว้นะคะ เสร็จแล้วเอาไก่ที่เราหมักเมื่อกี้เนี่ย
ไก่เราต้องกรีดให้ถึงกระดูกนะคะ เวลาทอดมันจะได้สุกง่ายค่ะ พอน้ำมันร้อนเอาไก่ลงอย่าเพิ่งคนนะคะ ปล่อยให้แป้งเซ็ตตัวก่อนค่ะ
อันนี้ทอดครั้งที่หนึ่งนะคะ ทอดไฟแรงนะคะ ทอดครั้งที่สองทอดไฟแรง ไล่น้ำมันออก นี่ น่ากินเนาะแต่มันจะเผ็ดหน่อยนะเพราะว่าเราใส่พริกป่นนะเราไม่ได้ใส่ปาปริก้านะปาปริก้าเราไม่มีเนาะ อันนี้เรายังไม่คนนะคะรอให้มันเซ็ตตัวก่อนโอ้ เซ็ตตัวแล้วแล้วเราก็ ก็จะคนนะคะเพราะว่าเราคลุกแป้งไว้ เมื่อกี้เราไม่ได้คนนะคะเพราะว่ารอให้แป้งมันแป้งที่อยู่ในมันฝรั่งเซ็ตตัว เราก็จะทอดสองครั้งเหมือนกันนะคะ รอให้มันเหลืองอีกสักนิดเดี๋ยวเราจะเอา นี่ก็กรอบเลยนะนี่ก็กินได้แล้วนะเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทอดอีกรอบหนึ่ง นี่ทอดรอบสองทอดรอบสองทอดแป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราจะตักขึ้นเลย
แล้วก็โรยผงมาม่าที่เหลือนะคะ
อ่าแล้วค่ะ แล้วเราก็ ไม่ต้องกินกับซอสก็อร่อยนะคะ นี่ เล็บดำไหมเนี่ย นี่ โอเค